ทุกคนครับที่เห็นเดินมาไกลๆนี่คือ ควานช้างอาวุโสนะครับพี่สวัสดิ์คือแกเลี้ยงช้างมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบนะครับจนตอนนี้ก็น่าจะห้าสิบกว่าละ เลี้ยงช้างมาแบบในไทยก็เลี้ยงข้ามไปทำงานที่ฝั่งเพื่อนบ้านก็ไปมาแล้วพี่สวัสดิ์ ตอนนี้พี่สวัสดิ์เนี่ยคือผมมาดักถ่ายแกเพราะว่าแกเพิ่งเตียวปิกมาคือเดินกลับมาจากเอาช้างไปมัดนะครับ เอ่อ คือทุกๆวันอ่ะมันเป็นกิจวัตรประจำวันของช้างในระบบใช้ควานคือระบบมัดย้ายอยู่แล้วว่าเราจะต้องพาช้างไปเดินไปกินไปหาที่พักผ่อนไปเล่นน้ำไปดื่มน้ำในจุดต่างๆของ ภูเขานะครับของที่ดินที่เรามีซึ่งระบบเนี้ยมันเป็นคนละระบบกับระบบขังคอกหรือระบบ enclosure นะครับเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของคนที่พาช้างไปมัดไปย้ายไปกินน้ำที่นู่นที่นี่หลังจากนั้นเขาก็จะพักช้างไว้ในจุดที่เขามัดนะครับ ก็อยากให้เข้าใจว่าระหว่างที่ช้างมัดเนี่ยช้างก็จะมีความสุขกับการกิน อะไรต่างๆไปในอาณาบริเวณตรงนั้น แต่วิถีชีวิตของควานช้างอะไหนๆกลับมาแล้วไปมัดช้างดูดิว่ารีวิวรีวิวชีวิตควานช้างว่ากลับมาจากมัดช้างแล้ว ไม่ได้มามือเปล่าได้อะไรมาบ้างพี่สวัสดิ์เดี๋ยวขอปล้นหน่อยนะ
อันนี้อันนี้
เล่าให้ฟังหน่อยชี้หน่อยตัวไหนเป็นผักอะไร
ไว้ อันนี้ ผัด อะไรนะ มะละมะละป่าไม่ใช่มะละปูดนะมะละป่ามาออกในป่าเองครับ
อือฮึ
ครับ
มะละป่าไม่ใช่มะละปลูกอันนี้ผักอะไรนะ
ไม่ใช่ ผ้าบาเบี้ยวครับ
บากเบี้ยว
บาเบี้ยว
อ่าฮะ
ผ้าบาเบี้ยว อันนี้ผัก
ปีละครั้ง
ปีละครั้งครับ
โอเค
อันนี้มันก็ปีละครั้งเหมือนกันในในป่าเนี่ย
อันนี้ใครๆก็รู้จัก
อันนี้ผักกูดครับ
อือฮึ
อันนี้หัวละแอครับ
ผลละแอนนี่เป็นพืชตระกูลน่าจะเป็นแนวแบบ ตระกูลข่าป่าเนาะกินแล้วระบาย
ใช่ ลำใบท้อง
แก๊สสบายท้องแล้วก็
ครับ อันนี้หน่อไม้ครับ
หน่อไม้สดๆเขาเรียกไม้บงหรือไม้
ครับไม้สดๆอันนี้ไม้ซางครับไม้ซางฝาไหม้ครับ
ไม้สร้าง อืม
มาออกที่ฝาไหม้
อ๋อไฟไหม้เสร็จแล้วมันออก โอเค ครับที่สัมภาษณ์ไปก็คืออยากจะบอกว่าเนี่ยคือแค่ควานนะ เดินกลับมาระหว่างที่เอาช้างไปผูกไปมัดในป่านะครับแล้วก็ได้ของกินมาก็คือผักสี่ห้าอย่างห้าชนิดก็เป็นผักป่านะครับ ขนาดควานยังได้กินขนาดนี้นะครับลองนึกถึงช้างที่ ตัวพี่ควานเขาพาไปเลี้ยงในป่าในดอยนะครับก็จะได้กินพืชพันธุ์ที่งอกออกมาอุดมสมบูรณ์แล้วก็ คือช้างเนี่ยมันกินเยอะแต่มันไม่ใช่สำคัญที่ว่ากินแล้วในเชิงของปริมาณอย่างเดียวคือนอกจากเชิงปริมาณแล้วก็ต้องเป็นเชิงคุณภาพด้วยนอกจากเชิงคุณภาพแล้วก็ต้องเป็นเชิงของความหลากหลายทาง ตัวเลือกของอาหารนะครับซึ่งก็ยืนยันนะครับว่าถ้าเราเลี้ยงช้างด้วยระบบการพา เคลื่อนพามัดพาย้ายในจุดต่างๆนะครับโดยใช้ศักยภาพของพื้นที่ธรรมชาตินะครับตัวช้างเองก็จะได้กินอาหารอย่างเพียงพอแล้วก็กินอาหารที่ปลอดสาร ตกค้างจากระบบการปลูกในสมัยใหม่นะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือได้รับ ความ หลากหลายของตัวเลือกของอาหารซึ่งช้างก็สามารถที่จะคิดเองหยิบเองชิมเองเลือกเองแล้วก็เรียนรู้ จากเชือก ที่อายุมากกว่าหรือกินมาก่อนนะครับช้างน้อยก็จะเรียนรู้อย่างนั้นซึ่งก็เป็นระบบที่มีข้อดีนะครับของ ของการมัดย้ายนะครับที่มีข้อดีต่อช้างนะครับซึ่งกำลังจะเล่าเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างวิธีการเลี้ยงแบบการใช้ควานกับวิธีการเลี้ยงแบบการใช้คอกที่ช้างจะต้องติดอยู่ในคอกเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคอกปูนหรือว่าเป็นคอกเหล็กนะครับแล้วก็ทางเลือกของอาหารใน ช้างที่เลี้ยงระบบคอกก็คืออ่า แล้วแต่ทีมแล้วแต่มนุษย์จะเอาอะไรให้เขากินนะครับเพราะเขาไม่ได้ออกไปไหนเขาอยู่แต่ในพื้นที่แบบ จำกัดในนั้นนะครับก็เปรียบเทียบแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้ฟังครับขอบคุณครับ ไปมาช้างกี่ชั่วโมง
ไปไป ไปตั้งแต่เช้าแล้วประมาณสักเจ็ดโมงครับ
อ๋อ เอาบุญพักไปใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเนี่ยเล่าให้ฟังถึง ตัวอย่างแล้วก็วิถีชีวิตของควานที่พาช้างไป มัดนะครับไปย้ายหากินตามจุดต่างๆคือช้างอ่ะ ได้กินได้อิ่มท้องได้รับความหลากหลายของพืชพันธุ์ธัญญาหารเนาะช้างมันกินพืชหลายอย่าง
หลายอย่างครับแล้วก็ เข้าในป่านี่มันจะได้กินยาสมุนไพรแล้วก็ ยางของธรรมชาติเองครับ
อ่าอ่า
แล้วก็เหมือนสมัยโบราณ
ควานก็ไม่อด
ความก็ไม่อด เจอผักก็กินผักเจออะไรก็กินหมดที่กินได้
ดี